สวัสดีค่ะ วันนี้นี่ไปซื้อของมาทั้งหมด 3 ร้านก็จะเป็นร้านขายอาหารสัตว์ ร้านเฟรสนับนั่นเองนะ แล้วก็ร้าน Kaufland กับ Netto นะคะ จากร้าน Kaufland นี้ได้พิซซ่ามา 2 ถาด แต่ว่ากล่องอันนี้ทิ้งไปแล้วนะ ก็จะเห็นตัวพิซซ่าเปปเปอโรนีนะคะ 1 กล่อง แล้วก็จะเป็นพิซซ่าซาลามี่อีก 1 กล่อง อย่างที่บอกนะว่ากล่องทิ้งไปแล้วนะคะ ก็เห็นแต่ตัวพิซซ่า คือตอนแรกนี้คิดว่านี้จะไม่รีวิวอาหารที่เหลือนะ แต่ว่านี้จะทำเป็นคลิปอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งนี้จะทำในคลิปต่อไป ถ้าอยากรู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ ก็ต้องรอติดตาม อันนี้นะคะนิดขอใส่ตู้แช่แข็งก่อนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะละลายนะคะ ต่อไปที่นิดได้มาก็จะเป็นเกลือ นิดได้เกลือมา 2 กล่อง นี่เลย ก็กล่องละ 500 กรัมนะคะ นิดดูแล้ว เหมือนกันเลยนะข้างในนะคะ แล้วก็ได้หน้ากากมาทั้งหมด 5 ห่อ นิดซื้อมาตุนเอาไว้นะ ก็ร้านหนึ่งนะคะ บางร้านเขาก็จำกัดนะ ห้ามเกินคนละ 3 ชิ้นหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าร้านนี้นะคะ นิดไปกับโนมัน2คนนิดซื้อมา 5 แผ่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็จัดมาเลยนะคะ นิดซื้อมาตุนเอาไว้ก่อน เพราะว่านิดจะสะสมให้ได้เยอะๆนะ แล้วก็จะเอาไปถวายที่วัดนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้สักกี่ชิ้นนะ <laughs> แล้วนิดก็ได้ Dampfnudeln มา 2 ห่อนะคะ หรือไม่ก็แป้งซาลาเปานั่นเอง น้องซาร่าอยากกิน Dampfnudeln นี่เลย อาจจะราดด้วยแยมผลไม้ต่างๆนะคะ หรือไม่ก็ซอสผลไม้เนาะ แล้วก็จะมีโมน มีครีมวานิลานะคะ นี่ทุกคนชอบนะยกเว้นนิดนะคะ นิดชอบแค่ตัวแป้งแต่นิดไม่ชอบตัวซอสอะคือไม่เท่าไหร่กินได้นะ นี่เลยนะคะ ได้มา 2 ห่อ คือตัวนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ยี่ห้อนี้ด้วยนะ จากร้าน Kaufland แป้งเขาแบบนุ่มมาก ถ้าอุ่นแล้วแบบฟูน่ากินมากเลย แนะนำนะคะ นี่เป็น 2 ใบเสร็จจากร้าน Kaufland กับร้าน Fressnapf รายการซื้อของทั้งหมดนะคะ ก็เป็นอาหารของ Lizzy แล้วก็ทรายนั่นเอง นิดจ่ายไป 85 ยูโร 12 เซนต์กับร้าน Kaufland นิดจ่ายไป 12 ยูโรพอดิบพอดี ทีนี้เราก็มาดูรายการอาหารกันนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง นิดได้น้ำเปล่ามา 4 แพ็คเล็ก แล้วก็ 1 แพ็คใหญ่ นิดเก็บไปแล้วเรียบร้อย ก็เหลืออีก 1 แพ็คนะคะ จะไปไว้ชั้นบน ต่อไปนิดได้ชาเขียวโนแมนเขาเป็นคนซื้อนะ เขาบอกว่าลดราคานะคะ เป็นแบบชาเขียวมะนาว นี่เลย 1 กล่อง แล้วก็จะมีลิปตันชาเขียวมะนาวอีก 2 ขวด โนแมนเขาชอบดื่มนะ ส่วนนิดเนี่ยถ้ามีโซดานิดก็ดื่มนะคะ นี่ เราก็ได้ลิปตันแบบเป็น ชามะนาวแต่ว่ามันจะเป็นแบบมะนาวอีกแบบหนึ่งนะ นี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นมะนาวเหลืองเมื่อกี้จะเป็นมะนาวเขียวเนาะ อันนี้โนแมนเขาเอามาขวดเดียวนะคะ ถ้าเป็นแบบลิปตันชามะนาวแบบโซดา คืออร่อยนะนี่ชอบเลยนะคะ จะคล้ายๆแบบ เหมือนน้ำโค้กอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีซ่าๆ คืออร่อยนะ แต่อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ดูก่อน น่าจะไม่มีโซดานะ นี่เลย แล้วก็นิดได้น้ำตาลกรวดมานะคะ2กล่อง อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายกรวดแบบเป็นสีน้ำตาล คือเขาจะมีแบบสีใสด้วยนะ นิดเอาอันนี้มา2กล่องเลยนะคะ กล่องนึงนิดก็จะแกะใส่กระปุกนะ เพราะว่าจะหมดแล้วนะคะ ส่วนกล่องนี้นิดก็จะไปตุนห้องใต้ดิน ปกติแล้วนิดจะไม่ค่อยซื้อตุนนะ แต่นี้เขากล่องเล็กนะคะ ก็เลยจัดมา2กล่อง เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวนะ หรือไม่ก็พวกชา กระเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยนะ อร่อยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ก็คือจะมีประโยชน์กว่าน้ำตาลทรายขาวนิดหน่อย แล้วนิดก็ได้ข้าวโพดกระป๋องมาทั้งหมด3แพ็คเพราะว่าเขาลดราคา คือจัดกระหน่ำเลยนะ น้องซาร่าชอบมากนะคะ นี่จะเป็นแบบกระป๋องเล็กๆนะ กินทีนึงน้องซาร่ากินหมดกระป๋องเลยนะ เพราะว่าเป็นกระป๋องเล็กนะคะ ไซส์กระทัดรัดกำลังดีเลย จัดมาทั้งหมด3แพ็ค ถ้าลดราคาก็ต้องตุนแบบนี้นะ ตุนเอาไว้ก่อน เพราะว่าของพวกนี้อยู่ได้หลายปีนะคะ ต่อไปที่นิดได้มาก็จะเป็นฟิลาเดลเฟีย เป็นแบบช็อกโกแลต เป็นครีมทาขนมปังอาหารเช้า นิดหยิบมาให้โนแมนนะ นิดเองไม่กินนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยโนแมนเขาไม่เห็นนะ นิดคิดว่าถ้าโนแมนเห็นเขาคงจะหยิบมาแหละ นิดก็เลยหยิบมาให้เขาแทนเลย เพราะเรารู้นะว่าเขาชอบกินนะคะ ต่อไปนิดได้หน้ากากมา5ห่ออีกแล้ว แต่อันนี้จะเป็นจากร้านเนตโต้นะคะ หรือไม่นิดอาจจะสลับกันก็ได้นะ นิดก็ลืมไปแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วราคาเท่ากันเลยนะ เหมือนกันด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าคือตัวซองอ่ะไม่เหมือนกัน แต่ข้างในก็เหมือนกันนะ นี่เลยนะคะ ซื้อมาตุนร้านนี้เขาก็ไม่ว่านะ สามารถซื้อได้5ห่อนะคะ เพราะว่านิดไปกัน2คนเขาคงไม่ว่า นะ ตุนเอาไว้นะคะ หลายๆห่อ แล้วก็ถ้าวันไหนมีโอกาสไปวัดนะ นิดก็จะเอาไปถวายวัดนะคะ แล้วต่อไปที่นิดได้มาจากร้านเฟรสนับก็คือ หรือไม่ก็ร้านขายอาหารสัตว์นะคะ นิดได้ห้องน้ำสำหรับลูกแมว ก็คือลูกของ Lizzy นั่นเองนะ นี่เลย <laughs> คืออันเล็กกระทัดรัดน่ารักมากอ่ะ ก็เตรียมทรายมาแล้วด้วยนะคะ แต่อันนี้เขาลดราคา คือหันไปเห็นพอดีเลยนะ จังหวะแบบป้ายแดง น่าจะ3ยูโรเศษๆนะคะ จากราคา3ยูโร99คือมันลดไม่เยอะหรอก แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ลดเลยอะไรเงี้ย นี่ คือนิดไม่อยากใช้กล่องกระดาษนะ ไม่รู้สิ คือมันดูไม่สวย ไม่เหมาะกับบ้านเราด้วยอะไรเงี้ย แล้วอันนี้ก็คือเขาแบบเล็กน่ารักนะ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งลูก Lizzy ไม่ได้ใช้แล้วนี่ก็ไม่รู้สิ เอาไว้ปลูกผัก เอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะ ไม่ได้เสียหายนะคะ น้องฟิโอน่าน้องซาร่าเห็นยังบอกว่าแม่น่ารักจังเลย <laughs> ต่อไปที่นิดได้มานี่เลย นิดได้ทรายมาให้ Lizzy ทั้งหมด 6 กระสอบ เพราะว่าเขาลดราคานะคะ แล้วนิดรู้สึกว่านิดเอามาเปรียบเทียบกับร้าน Lidl แล้วร้าน Lidl เนี่ยคือเขาทุกอย่างโอเคนะ ยกเว้นเม็ดทรายเขาจะเป็นเม็ดสีขาวแล้วก็ใหญ่ไปนะคะ แต่อันนี้เนี่ยคือมันเป็นเม็ดทรายสีเทาอ่อนๆ แล้วมันก็ เป็นทรายที่เม็ดเล็กกว่า คือนิดรู้สึกว่ามันดูดฝุ่นง่ายกว่านั่นเองนะ ส่วนอันนั้นเนี่ยคือราคามันถูกกว่าด้วยนะ แต่ว่าเม็ดทรายเม็ดใหญ่ไปนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเขาลดราคาเหลือถุงละประมาณ 10 ยูโรเศษๆจากถุงละ 12 ยูโร99หรือเปล่า คือนิดก็ลืมนะ เดี๋ยวดูราคาอีกทีนึงนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวกลิ่นมะนาว คือนิดอ่านคร่าวๆนะ เขาก็จะมีบอกนะคะ กลิ่นมะนาวZitronengras ก็น่าจะเป็น ตะไคร้หรือเปล่า คือกลิ่นเขาจะออกแบบเปรี้ยวๆนะ Zitronengras นะประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็นกลิ่นตะไคร้กลิ่นผักอะไรเงี้ย คือแมวเขาจะแบบ เวลาอึแล้วมีความสุขเหมือนอยู่ข้างนอกอะ่ะ เหมือนได้แบบ อึตามป่าหญ้าอะไรเงี้ยนะ นี่ก็เลยซื้อสีเขียวมา2ถุงนะคะ แล้วก็สีชมพู1ถุง สีชมพูเนี่ยจะเป็นกลิ่น baby เป็นกลิ่นแบบเด็กๆนะ นิดซื้อมาให้ Lizzy ลองนะคะ ถุงเดียวก็พอ แล้วก็ซื้อเป็นแบบ สีเหลืองนะ สีประจำที่เราซื้อตลอดนะคะ นี่ซื้อมาทั้งหมด4ถุงเลย เพราะว่า อย่างที่บอกว่าสีเขียวกับสีชมพูนี่ซื้อมาลองนะ เผื่อ Lizzy เขาไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ย เราก็อาจจะต้องเอาไปบริจาคนะคะ แต่ว่าตั้งแต่เราซื้อของมาแต่ละอย่าง Lizzy เขาก็ใช้นะ คือไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็หมดตลอดนะ อาหารก็เหมือนกันนะคะ อาจจะแบบกินไม่หมดถุงบ้าง เหลือเศษบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนใหญ่เขาก็กินอยู่นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ 12 กิโลกรัมนะคะ อย่างที่นิดบอกราคาไปแล้วก็ข้อดีเขาก็มีบอกหมดเลย สำหรับลูกแมวนิดถือว่ายี่ห้อนี้โอเคเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาดูอาหารของ Lizzy กันบ้างนะคะ นิดได้อาหารมาให้ Lizzy หลากหลายมากๆเลยร้านนี้อย่างที่บอกนะเป็นร้านขายอาหารสัตว์โดยตรงนะคะ มีทั้งของสุนัขของกระต่ายของหนูของแมวอะไรเงี้ยของนกมีหมดเลยนะ นิดก็เลยได้มาหลายอย่างเพราะว่าครั้งนี้ลดราคานะคะ เหลือซองละ 39 เซนต์จากซองละ 49 เซนต์คือเขาลดไป 10 เซนต์เลยนะ ต่อ 1 ซองนี่ก็เลยแบบจัดแบบกระหน่ำเลยนะคะ ร้านนี้เขามีเยอะมากๆนะนิดไปถึงเนี่ยเขากำลังเติมเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นขายของสัตว์โดยตรง นี่เลย วันนี้นิดได้ตัวนี้มาทั้งหมด 5 ซอง อันนี้ก็จะเป็นรสชาติของปลานะคะ ปลาฟอเรเล่ แล้วก็มีซอส แล้วก็จะมีพวกผัก ซึ่งผักตัวนี้เป็นผักสปินัทนะคะ อาหารแมวเหมือนอาหารคนเลยเนาะ แล้วรูปร่างหน้าตาเขาน่ากินนะ เนี่ยเห็นไหม ต่อไปก็จะมีรสชาติของปลาแล้วก็ ตัวซอสนะคะ ก็นี่เลยนะ นี่ได้มา 5 ซองเหมือนกันนะคะ อันนี้ ทุกอันทุกถุงเนี่ยที่นิดซื้อมาให้ Lizzy จะมีแบบซอสทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่านิดรู้สึกว่า Lizzy เขาไม่ค่อยชอบอาหารแห้งเท่าไหร่ แล้วถ้ามีซอสเนี่ยคือนิดดูเขากินแล้วดูเขามีความสุขอะกินไปจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บคือเขาชอบนะ เวลา นิดไปเอาอาหารให้ Lizzy นะคะนิดจะเอาให้ Lizzy เขาดูก่อนเขาจะแบบเขามีความสุขเขาดูแบบ เอาคางมาลูบเอามาลูบขาเราดูเขาแบบ เราจะดูออกนะว่า Lizzy เขาพอใจหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปนิดก็ได้มาเป็นแบบซองสีเหลืองนะคะ คือแต่ละ รสชาติเนี่ยเขาจะมีสีสันที่ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นสีชมพูเข้ม แล้วก็เป็นแบบคล้ายๆชมพูหรือว่าส้มอ่อนๆเนาะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นรสไก่แล้วก็มีซอสอะไรเงี้ย คือดูน่ากินมากเนาะ หน้าตาใช้ได้เลยนะคะ ก็ ตุนอย่างที่บอกนะ ต่อไปจะเป็นสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นไก่งวงนะคะ หน้าตาน่ากิน อันนี้ก็ได้มา5ซองเหมือนกัน ตัวนี้รู้สึกว่ายังไม่เคยซื้อมาให้ Lizzy ลองนะ ก็จัดมานะคะ จะได้มีหลากหลายรสชาติไม่เบื่อ <laughs> ไหนๆก็ไม่ได้ออกจากบ้านเนาะ ก็เลยซื้อมาให้เขาแบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วนิดก็ได้เป็น อันนี้ก็รสไก่งวงเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นแบบไก่งวงล้วนๆนะคะ ไม่มีซอสอย่างอื่น อันนี้จะเป็นแบบซอสไก่งวงเนาะ รสชาติไก่งวงโดยตรง ก็เหมือนเดิมนะคะ5ซอง เราก็จะมีรสชาติ อันนี้ได้มา6ซองนะ เพราะว่า มันเป็นแบบรสชาติของแซลมอน แล้ว Lizzy เขาจะชอบนะคะ อันนี้เป็นแซลมอน แล้วก็เซลักซ์ เป็นปลา2อย่างผสมกัน นี่ในซอส อย่างที่บอกนะ ทุกตัวก็จะมีซอสนะคะ แต่อันนี้ได้มา6ซอง เยอะแยะเลย นี่ดูวันที่หมดแล้วนะคะ ทุกถุงทุกซองเนี่ยอยู่ได้ถึงปีพ.ศ. 2023 แต่ว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ย Lizzy กินหมดภายในน่าจะ1เดือนครึ่ง <laughs> เพราะว่าตก1วัน Lizzy กินประมาณ 3-4 ซอง บางครั้งก็5ซองนะคะ คือแล้วแต่บางวันก็กินเยอะ บางวันก็กินน้อยเนาะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็น เนื้อวัวกับเนื้อเป็ดนะคะ ในซอสเหมือนเดิม ได้มา5ซอง เราให้ Lizzy ลองอาหารแมวหลายยี่ห้อนะ ถ้าใครเคยเห็นนิดรีวิวอาหารนะคะ จะเห็นว่านิดรีวิวอาหาร Lizzy เยอะมากเลย เพราะเราอยากจะรู้ว่า Lizzy เขาชอบกินอะไรแล้ว นิดรู้สึกว่า Lizzy เขาชอบกินของยี่ห้อนี้มาก เพราะมันจะมีซอส แล้วก็ ซองเขาถุงเล็ก แล้วเติมได้เขากินวันหนึ่งอะคือได้หลายรสชาติ นี่ก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่เบื่ออาหารนะคะ แต่ว่าอาหารเก่ายี่ห้อเก่าที่นิดซื้อให้เขากินน่ะเป็นปลาฟอเรเล่หรือว่าปลาลักซ์อะไรนี่แหละสีม่วงๆเนาะที่เป็นกระป๋องอะเชื่อไหมว่านิดแกะให้ Lizzy กิน Lizzy เขากินไปไม่กี่คำแล้วเขาก็ไม่กินแล้วอะ คือเขากลับเบื่อรสชาติที่เคยกินตั้งแต่เด็กอะ แปลกมากเลยนิดยังบอกโนแมนคือโนแมน Lizzy เขาชอบอาหารที่เราเอาให้แล้วนะเขาไม่ชอบอันเก่าแล้วนะ แปลกเหมือนกันนะคะคือนิดก็ไม่รู้อะเนาะรสชาติเป็นยังไงแต่คิดว่ามันก็คงจะไม่ค่อยโอเคอะ ต่อไปก็จะเป็นรส กระต่าย Kaninchen นะคะ หรือไม่ก็ลูกกระต่ายหรือเปล่า นะนี่ได้มา2ซองนะคะ อันนี้เอามาให้ Lizzy เขาลองชิม ข้างหลังก็เหมือนกันนะ ส่วนวันที่เนี่ยจะอยู่ใต้ล่างนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อวัวนี่รู้สึกว่าเนื้อวัวเหมือน Lizzy เขาจะไม่ชอบนะ คือจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่ามันลดราคานิดก็เลยจัดมา2ซอง เอ้ย1ซองนะ ได้มา1ซองนะคะ เอามาลองดูอีกรอบหนึ่งว่า Lizzy เขาจะกินหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามีครั้งหนึ่งอะคือเอาให้ Lizzy กิน Lizzy ไม่กินเลยนะ เพราะว่าเป็นเนื้อวัวนะคะ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเนื้อวัวกับเนื้อไก่ผสมกันนี่ซื้อมา2ซองเอามาให้ Lizzy ลอง ถ้า Lizzy ชอบกินอันนี้เนี่ยเนื้อวัวนี้จะลองดูก่อนนะคะ ถ้าเขาไม่ชอบจริงคราวหน้านี้จำได้ละจะไม่ซื้อนะคะ ก็จะซื้อแบบนี้มาให้แทนเพราะว่ามีเนื้อวัวกับเนื้อไก่ สีสันหน้าตาก็น่ากินน่ากินขนาดนี้เองยังนึกอยากกินเลยนะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะจากร้านต่างๆที่นิดไปมานะ ที่เหลือนะคะยังมีอีก1ถุงนะคะ วางอยู่ตรงนี้ นิดจะทำคลิปอะไรถ้ายังไงนะ รอติดตามดูกันนะคะ นี่เลยก็จะกลายเป็นคลิปต่อไป ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ